สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel TOYSNOWA นะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวงานปั้นเรซินกล่องใหญ่ค่ายลิขสิทธิ์กันนะครับ กับค่าย IRONKITE Studio โอเคครับ และนี่ก็คือกล่องนะครับของงานปั้นเรซินนะครับ ค่ายลิขสิทธิ์นะครับ ค่าย IRONKITE Studio นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ากล่องค่ายลิขสิทธิ์นี่สวยมากเลยครับทำได้สวยมากเลยแล้วก็กล่องใหญ่มากมามากเลยครับ ก็หน้าปกนะครับ ก็เป็นเขียนว่านารูโตะนะครับ ชื่อเรื่องนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครชื่ออุซุมากินารูโตะนะครับพระเอกของเรานะครับ โลโก้จะเป็นรูป กระสุนวงจักรนะครับ หรือดาวกระจายวงจักรนะครับ ตรงนี้เป็นดาวกระจายวงจักรก็เป็นท่าไม้ตายของนารูโตะนะครับท่าใหม่ล่าสุดนะครับของนารูโตะก็งานลิขสิทธิ์นะครับ ก็จะมีบอกเลยครับว่าใครเป็นค่ายมาจากค่ายไหน แล้วก็ตัวมีบริษัทอะไรสนับสนุนบ้างนะครับ ก็ตามนี้นะครับสเกล1:4นะครับ ตัวนี้ใหญ่มากนะครับสเกล1:4เนี่ยก็กล่องก็ใหญ่มากครับ แต่จะบอกว่าด้านนี้เป็นเพียงหน้าปก ฝั่งด้านหลังนะครับ ด้านหน้าอลังการแบบนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับและนี่ก็คือด้านหน้านะครับของกล่องของเจ้านารูโตะนะครับ ก็จะเป็นรูปนารูโตะนะครับที่กำลังใช้ท่าดาวกระจายวงจักรอยู่นะครับ ก็หน้าปกสวยมากครับของงานแท้ลิขสิทธิ์นะครับ ก็อลังการครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในก่อนครับว่ากล่องข้างหน้ายังขนาดนี้แล้วข้างในจะเท่ขนาดไหนครับกับงานนารูโตะค่าย IRONKITE Studio และนี่ก็คือกล่องโฟมนะครับที่แกะเข้ามาข้างในนะครับของค่าย IRONKITE Studio นะครับก็ตรงที่โฟมก็สลักคำว่า IRONKITE Studio มาแบบเท่ๆนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับมีนี่ด้วยครับใบ cer ครับ สุดยอดมากนะครับงานลิขสิทธิ์นะครับมีใบ cer มาให้นะครับดูพรีเมียมมากๆอ่ะก็ใบ cer ก็มากับนี่ครับเรซินแผ่นหนาเลย ดูแบบเท่ตั้งแล้วเท่แน่นอนครับเหมือนเกียรติบัตรอะตอนเด็กๆถ้าเรียนดีก็ได้เกียรติบัตรอะตอนโตมาก็ซื้อเอาแล้วครับงานปั้นได้เกียรติบัตรด้วยอย่างเท่เลยครับ ตัวนี้ครับก็เป็น Limited Volume นะครับอุซุมากินารุโตะนะครับ ก็ run number อยู่ที่ 089/400 นะครับก็มีทั้งหมด 400 ตัวนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ 89 นะครับก็จะบอกมาเลยนะครับว่าเป็น Limited นะครับ 400 ชิ้นนะครับก็มีลายเซ็นอะไรเสร็จสรรพเลยครับ Limited แน่นอนครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะเท่ขนาดไหน และนี่ก็คือข้างในกล่องโฟมนะครับอุปกรณ์ชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับที่จะมาประกอบของเจ้านารูโตะค่าย Iron Kite นะครับต้องบอกเลยครับว่าสีสวยมากครับแต่ละชิ้นนี้แล้วก็จัดเรียงมาอย่างดีนะครับสำหรับค่ายลิขสิทธิ์นะครับก็เดี๋ยวไปดูทีละส่วนดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
Okay.
ก็ดูสีเสื้อครับโอ้โหทำสีมาครับเงามากสวยมากครับ การลงสีของค่าย Iron Kite นี่คือดีมากเลยครับ สำหรับเสื้อของนารูโตะนะครับ ก็มาที่ลำตัวครับ สวยครับ ที่เด็ดสุดเลยนะครับก็คือกระสุนวงจักรครับ โอ้โหใหญ่มากอะ ล่อนได้นี่คือ ถ้าไม่กลัวแตกอยากจะล่อนเลย มันเท่มากนะครับก็ติดมากับมือเลยครับตัวกระสุนวงจักรสีสวยมากครับกระสุนวงจักร เป็น ตัว มีดนะครับของนารูโตะนะครับนี่ดาวกระจาย กิ่งไม้ครับที่เขาทำมานะครับตรงนี้ตอนดูงาน prototype นี่คือ มันสวยมากครับเนี่ยครับดูมันออกแบบลายกิ่งไม้ สวยครับสำหรับกิ่งไม้เนี่ยทำออกมาได้สวยมากเหมือนกิ่งไม้จริงๆเลยอะ ในส่วนหน้าของนารูโตะนะครับมาดู ใกล้ๆหน่อยนึง ก็ถือว่าสวยครับสวยมากเลยไม่ใช่ถือว่าสวยสวยมากเลยทีเดียวสำหรับหน้านารูโตะนะครับ เท่มากเลยครับผมใส่กำลังจะปาดาวกระจายนะหน้าตาอย่างเงี้ยครับดูเท่มาก โอเคครับไปลุยกันเลยครับกับนารูโตะค่าย IRONKITE Studio โอเคครับชิ้นแรกก็เป็นฐานนะครับที่เป็นเหมือนแท่นหินนะครับก็ข้างล่างนะครับด้านฐานก็ได้เขียนว่านารูโตะนะครับ1/4 สเกลนะครับ lot number ที่ 089/400 นะครับ ก็เดี๋ยวตั้งเลย ฐานก็หนักพอสมควรเลยครับตัวนี้ และต่อมาก็เป็นกิ่งไม้นะครับ ก็ออกแบบสีกิ่งไม้ได้สวยมากครับมีตะไคร้มีอะไรนะครับก็เป็นกิ่งไม้ชิ้นใหญ่ๆเลยเป็นท่อนไม้ฟาดหัวแตกได้เลยท่อนเนี้ย อีกชิ้นใหญ่ๆ ก็เสร็จไปแล้วนะครับกับขึ้นกล่องแรกนะครับที่เป็นฐานนะครับก็เป็นฐานที่เป็นหินแล้วก็กิ่งไม้นะครับก็ตัวนี้บอกเลยว่าต่อไม่ยากครับเพราะว่ามีนี่มาให้ครับ แทนเป็นคู่มือนะครับที่แถมมาให้นะครับปกติงานจะไม่มีคู่มือนะครับงานปั้นเรซินแต่งานค่ายลิขสิทธิ์นะครับตัวนี้นี่ครับวิธีเก็บเข้ากล่องหรืออุปกรณ์อะไรเก็บยังไงหรือวิธีต่อนะครับมีตัวเลขบอกมาให้หมดเลยนะครับแล้วก็หน้าปกก็สวยด้วยเป็นแผ่นกระดาษธรรมดานะครับแต่ว่าทำออกมาได้ดีมากเลยครับคืองานปั้นเรซินนะครับเป็นอะไรที่ต้องมานั่งสุ่มครับแต่ตัวนี้มีใบนี้ใบเดียวนะครับจบเลยครับถือว่าทำได้เจ๋งมากเลยครับของค่ายลิขสิทธิ์
Okay.
ในส่วนตัวเสื้อคลุมนะครับก็ detail สวยมากครับนี่ข้างหลังตัวยึดนะครับก็จะครอบไปเลยครับแล้วก็จะมีตัวเดือยเหล็กตรงนี้สองฝั่งนะครับ มันจะทิ่มกับตรงนี้ของเจ้าตัวนารูโตะนะครับ แล้วก็ยังมี part หินอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มือครับของนารูโตะนะครับก็หินก็ใส่ไปตรงนี้ง่ายๆครับ เป็นแม่เหล็กดูดเข้าไปง่ายๆนะครับแล้วก็ตรงมือนะครับ แล้วก็หน้าของนารูโตะครับ สวยมากครับตรงนี้ detail สวยมาก ทั้งผมทั้งอะไรอย่างนี้ครับสวย ชิ้นและนี่ก็คือดาวกระจายนะครับเดี๋ยวเราไปปักกันมันจะมีให้ปักตามจุดของมันนะครับ และก็ชิ้นไฮไลท์แล้วนะครับ ดาวกระจายของนารูโตะครับใหญ่มากเลยครับ ก็อยากจะร่อนมาเลยครับ แต่กลัวแตกนะครับ เพราะมันเป็นเรซินนะครับ สวยนะครับ แล้วก็ใสมากเลยครับทำดีมากเลยครับ ก็เป็นแขนอีกข้างหนึ่งของนารูโตะนะครับ ก็จะมีเดือยนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลย โอเคครับ ก็เสร็จกันแล้วนะครับ กับงานปั้นเรซินนะครับนารูโตะนะครับค่ายไอรอนไคนะครับ โดยงานปั้นลิขสิทธิ์นะครับ ก็จะมีใบ cer มาให้นะครับ ซึ่งใบ cer ตัวนี้ต้องบอกเลยครับว่าทำได้ดีมากนะครับ มีฐานเหล็กให้มายึดนะครับ แล้วก็ตั้งได้นะครับ สวยๆอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับใบ cer ตั้งไว้คู่กับนารูโตะเลยนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ รวมถึงรายละเอียดของบริษัทนะครับแล้วก็โปรดิวเซอร์นะครับที่ทำนารูโตะตัวนี้นะครับ
Okay.
โดยนารูโตะนะครับก็เป็นพระเอกของเรื่องนินจาคาถาโฮเฮนะครับ ก็เป็นตัวเอกของเรื่องเลยนะครับ ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็ ต้องยอมรับเลยครับว่าตอนเด็กๆนะครับอาภัพมากนะครับ เพราะว่าไม่มีพ่อแม่นะครับ เป็นเด็กกำพร้านะครับ แล้วก็เหมือนกับว่าวิชานินจาเนี่ยก็ไม่ค่อยเก่งอะไรมากนะครับ ก็นารูโตะของเรานะครับ ก็ได้สำเร็จวิชานินจาคาถาแยกเงาพันร่างนะครับ เพราะว่านารูโตะนั้นมีจักระของเก้าหางอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถฝึกวิชาที่แบบว่าต้องกินจักระได้มากนะครับ ซึ่งนารูโตะก็ใช้วิชานี้นะครับ เป็นวิชาประจำตัวมานะครับ ซึ่งนารูโตะนะครับมีความใฝ่ฝันนะครับ อยากจะเป็นโคฮาเงะนะครับ โคฮาเงะก็คือผู้นำหมู่บ้านนะครับนารูโตะก็พยายามนะครับ โดยวิถีนินจาของนารูโตะนะครับ ก็คือไม่ยอมแพ้นะครับ ต่อสู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ สมกับเป็นพระเอกของเรานะครับ นารูโตะนะครับได้ไปเจออาจารย์จิรยะนะครับ แล้วก็ได้ฝึกกระสุนวงจักรนะครับ ซึ่งต่อมานะครับกระสุนวงจักรนะครับ ก็ได้ถูกพัฒนามาเป็นดาวกระจายวงจักรนะครับ ซึ่งนารูโตะนั้นก็เป็นธาตุลมอยู่แล้วครับ ก็ดาวกระจายวงจักรก็เป็นท่าไม้ตายที่รุนแรงของนารูโตะมากเลยนะครับ ซึ่งอยู่ในโหมดเก้าหางนั้นต้องบอกว่ารุนแรงมากเลยนะครับ ก็ในเรื่องคร่าวๆของนารูโตะก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการ์ตูนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่สนุกมากนะครับสำหรับนินจาคาถานารูโตะนะครับ
Okay.
ก็โอเคครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ ก็ต้องไม่ต้องบอกอะไรมากนะครับ เป็นค่ายลิขสิทธิ์ที่ทำดีมากเลยครับ ทั้ง detail นะครับ ทั้งตัวสีนะครับ แล้วก็จุดประกอบจุดแม่เหล็กอะไรครับ แน่นหมดเลยครับ ตัวสีลงสีมาแบบไม่มีที่ติเลยครับ โดยเฉพาะตัวกิ่งไม้อะไรพวกนี้ครับ detail diorama ตัวฉากตัวอะไรลงตัวมากๆครับสำหรับตัวนี้ครับ แล้วก็ดาวกระจายวงจักรนะครับ สวยมากครับตัวนี้ ทำสีมาได้สวยมากครับ ถ้าเกิดมีไฟส่องมาที่เรซินใสตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสวยมากครับตัวนี้ มีไฟสีเหลืองยิงขึ้นมาเป็นสปอตไลท์ก็สวยไปอีกแบบครับสำหรับนารูโตะตัวนี้นะครับ ซึ่งนารูโตะตัวนี้ไม่ได้มีไฟมาให้นะครับ ต้องไปแต่งไฟเพิ่มมาเองนะครับ โดยนารูโตะตัวนี้ครับถ้าให้คะแนนนะครับก็บอกเลยครับว่า 10 คะแนนเต็มนะครับ ไม่มีที่ติเลยครับตัวนี้ เพราะว่าความคุ้มค่าของค่ายลิขสิทธิ์แท้สวยตั้งแต่กล่องนะครับ แล้วก็ความอลังการนะครับ รวมถึงใบ cer นะครับที่มันให้มาครับของนารูโตะนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่มีที่ติจริงๆครับ ตัวนี้ตั้งไงสวยแน่นอนครับสเกล1:4ครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนครับชอบนารูโตะอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยครับ ต้องจัดแน่ครับ เพราะ1:4ครับไปตั้งแล้วสวยมากๆแน่นอนครับ ก็โอเคครับ ก็ขอจบการรีวิวนะครับนารูโตะค่าย IRONKITE Studio แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็คราวหน้าครับมาเจอกันใหม่ครับกับ Channel TOYSNOWA นะครับ ฝากยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ และอีกเรื่องนึงนะครับ ก็ไปจอยกันนะครับ ในกลุ่มคนรักของเล่นของสะสมนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะสะสมของเล่นชนิดไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันพลานารูโตะวันพีซดาบพิฆาตอสูรนะครับ ก็มาจอยกับกลุ่มนี้ได้เลยครับ ช่องทางการจอยก็ง่ายครับ ก็เข้าไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าคนรักของเล่นของสะสมนะครับ ยังไงก็จอยกันมาอีกครับ แล้วมาเจอกันครับ ส่วนคลิปนี้นะครับต้องลากันไปแล้วครับกับนินจาคาถานารูโตะนะครับ ไปแล้วนะครับ
残りたい生き残りたいまだ生きてたくなる。閉鎖の導きで今詰め合った。生き残りたい途方に暮れてきらめかれてゆく。本気の体見せつけるまで私眠らない。